ความลำบากนี่ไม่ใช่ทุกข์ เพราะทุกข์เกิดจากใจเนี่ยนี่เวทนาตัวนี้ต่างหากความรักความชังความโลภมันเกิดที่นี่ ไม่ได้เกิดที่ขานะเว้ย ฮะ งั้นคนตาบอดแต่กำเนิดมันก็ไม่รู้จักอวัยวะทางเพศทำไมมันมีอารมณ์อ่ะ ฮะ มันจะรู้ได้ไงว่าเพศหญิงเพศชายทำไมมันมันเอากันได้ มันเกิดจากอะไรอ่ะถ้าเกิดจากอายตนะจริงอ่ะคนหูหนวกทำไมโมโหเป็นล่ะ มันเกิดจากใจทั้งนั้นแหละ อารมณ์ต่างๆนั่นแหละอารมณ์นั่นแหละ คือกิเลส นั่นแหละคือเวทนาถ้ามึงขัดใจมากไม่พอใจเห็นไหมมันทุกข์ทุกข์ที่ทนได้ยากคือการขัดใจเอาสิ แต่มึงจะทนมันได้ไหมล่ะข่มใจอ่ะเดี๋ยวนี้มึงไม่อยากข่มใจมึงอยากสบายใจ มึงจะไปพ้นได้ยังไงมึงก็แบกแต่กิเลสไปอ่ะ นะ การภาวนาการฝึกนี่คือการข่มใจขัดใจเห็นไหมสวนกระแสโลกสวนกระแสใจนี่เองขัดจิตขัดใจจนไม่มีใจอ่ะ เห็นอารมณ์ไหมล่ะ มึงไปนั่งอยู่บนเขาหลับตาเนี่ย มึงยังเกิดอารมณ์ทางเพศได้เลยขณะมึงไม่เห็นใครอ่ะ มันเกิดจากไหนอ่ะมันคือเหตุ มันทรมานไหมอ่ะมันทุกข์ไหมอ่ะทีเนี้ย ที่จริงมันทุกข์ครั้งนั้นแหละมันถึงไปคนที่ไปเที่ยวประเทศจีนประเทศโน่นประเทศนี่มันทุกข์ มันเลยไปแสวงหาสุข มันคิดว่าจะสุข ถ้ามึงไม่ทุกข์มึงนอนอยู่บ้านอ่ะสบายถ้ามึงสุขอ่ะ สุขที่นี่หมายถึงความสงบนะ ที่มันออกไปวุ่นกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะมันทุกข์ เหมือนมึงมีอารมณ์ทางเพศเนี่ย มึงต้องไปหาระบายจริงไหมมึงทุกข์ไหมพอระบายทุกข์ออกมึงก็ว่ามึงสุขที่จริงทุกข์มันลดลง <laughs> เดี๋ยวมันก็เกิดอีก นั่นคือทุกขสัจจะ นะ จำไว้ ทุกข์จากอารมณ์นี่ต่างหากจากจิตเนี่ย ท่านฝึกจิตนะไม่ได้ฝึกกายนะแต่ต้องเอากายนี่เป็นฐานที่ฝึกเรามีกายนี่มันประเสริฐแล้ว นะ ต้องอาศัยตัว